หุงข้าว Sharp นะครับ KS-COM สิบแปด อ่าลูกค้าแจ้งว่า เปิดไม่ติดนะครับ อ่าฟิวส์ไม่ขาดอ่าเขาแจ้งมาอย่างนี้ ฟิวส์ก็จะเป็นฟิวส์ เทอร์โมฟิวส์นะครับตัวนี้ อ่าผมก็วัดแล้วไม่ขาดนะครับสายไฟก็ไม่ขาดใน อ่าลองวัด ไฟเส้นนี้จะเป็นเส้นมาจากสายไฟนะครับผ่านเทอร์โมฟิวส์มา มาเสียบเข้าบอร์ดตัวนี้ อ่าผ่านฟิวส์ตัวนี้ฟิวส์ก็ไม่ขาด นะครับ ไฟ มาเข้าที่หม้อแปลงขาเข้า สองร้อยสามสิบกว่าโวลต์ สองจุดนี้ แต่ฝั่ง S หรือฝั่ง Secondary เนี่ย ไม่มีไฟออกเลย นะครับไม่มีไฟออก นะผมลองวัดความต้านทาน ก็ไม่มีด้วยนะครับหม้อแปลงน่าจะขาดเรียบร้อย ตัวนี้ถึงเป็นจุดอ่อนของรุ่นนี้เลยหม้อแปลงชอบขาดนะครับ จริงๆอะไหล่เนี่ย สามารถซื้อเทียบได้ นะทางทางเว็บ จาก Lazada หรือ Shopee ก็ได้นะครับตรงนี้ ค่ายแรงดัน นะเขาไม่มีบอกแต่เราก็หาคำนวณคร่าวๆได้ โดยการสังเกตจาก วงจร Rectify นะครับ ผ่านมา C ตัวนี้ อ่า C ตัวนี้เขียนว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟารัด ยี่สิบห้า โวลต์ เพราะฉะนั้นแรงดันที่ออกมาไม่น่าจะเกิน สิบหก โวลต์ อยู่ที่ สิบสองถึงสิบหก โวลต์ นะครับเพราะฉะนั้นหม้อแปลง ที่ใช้เนี่ย ก็จะสามารถเลือกได้ตั้งแต่ เก้า ถึง สิบสอง โวลต์ไม่ไม่ไม่ควรเกินนี้นะครับ แต่จากสเปคที่ผมดูจากในอินเทอร์เน็ตเนี่ย เทียบเทียบที่เขามีขายเนี่ย หม้อแปลงลูกนี้น่าจะอยู่ที่ สิบจุดห้า โวลต์ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์จนถึง สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ อ่าเราก็เรียกใช้ได้ทีนี้หม้อแปลงตัวนี้หาซื้อยากมาก นะครับหาซื้อยากมาก อ่าเราก็สามารถใช้เทียบได้เนี่ยผมไปก็ไปซื้อจากร้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อ่าหม้อแปลงลูกเล็ก เดี๋ยวเราจะมาดัดแปลงใส่กัน ให้มันลงที่ได้ อ่าผมเลือกขนาดเก้าโวลต์นะครับ แบบไม่มีแถบกลางนะครับ อ่ะโอเค นะครับ อ่าผมก็สังเกตจาก อุปกรณ์ ต่อพ่วงมาจาก ที่ต่อออกจาก C filter เนี่ยนะครับมันจะมีอ่า Zener diode ตัวนี้ เอส ดี หนึ่ง เนี่ย เบอร์ผมเช็คแล้วมันประมาณ ห้าจุดเจ็ด โวลต์เพราะฉะนั้น อ่าตรงส่วนนี้ก็อ่า ไฟก็จะลดลงเหลือประมาณ ห้า โวลต์เพื่อไปเลี้ยงส่วนวงจรควบคุม การกดหน้าจอแสดงผลนะครับ ก็แรงดันก็ประมาณนี้นะครับ สิบจุดห้า โวลต์ถึง สิบสอง โวลต์สำหรับหม้อแปลง เอ ซี นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองดัดแปลงใส่หม้อแปลงตัวนี้ แล้วมาลองดูว่ามันจะเปิดติดไหมนะครับ นะครับ เมื่อถอดออกมาแล้วจะพบ รอยช็อตนะครับ ตรงนี้ ฝั่งขาเข้า น่าจะเป็นพวกเศษมดนะครับ อ่า รอยช็อตช็อตตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนหม้อแปลง ลูกใหม่กันครับ ก็จะเป็นลักษณะการต่อวงจรนะครับ สายสีดำเนี่ยจะเป็นฝั่ง สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะ นะครับ ส่วนสายสีเขียวด้านนี้ จะเป็น ฝั่ง เก้า โวลต์ เอ ซี หรือฝั่ง secondary นะครับ ใส่ให้ถูกด้านนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้ฝั่งไฟ สองร้อยยี่สิบ อันนี้ฝั่งไฟออกนะครับ โอเค เดี๋ยวจะลองยึด หม้อแปลงเข้าไปใน หม้อหุงข้าวกันครับ ลักษณะการจัดวงจร การต่อสายไฟก็จะประมาณนี้นะครับ สองเส้นนี้เขาจะมี บอกสีอยู่ที่ที่ตัวปริ้นนะครับ บี แอล เค ก็คือ black นะฮะ บี แอล ยู คือ blue สีฟ้าสีดำนะครับ ส่วนสีขาวสลับสายได้ ส่วนแจ็คตรงนี้เขาจะบังคับนะครับ มีสอง มีสี่ มีสาม ไม่สามารถสลับกันได้นะครับ ตำแหน่งการยึดหม้อแปลงก็จะประมาณนี้นะครับ ระวังอย่าสลับตรงนี้นะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ primary กับ secondary นะฮะ ดูให้ถูกต้องด้วย โอเค เดี๋ยวมันเรามาลองวงจรกันครับ ครับก็ก่อนประกอบนะครับ ก่อนเสียบปลั๊ก test ก็ลองวัดค่าความต้านทาน ของปลั๊กนะครับ จะได้ประมาณ สาม เค โอห์มนะครับ สาม เค โอห์มนะครับ ย้ำว่า สาม เค หรือ สาม กิโลนะครับ ถ้า สาม โอห์มหรือ สิบ โอห์มแสดงว่า ใส่สายหม้อแปลงสลับด้านนะครับ ให้รีบ เช็ค สายไฟให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊ก test นะครับ เสียบปลั๊ก ลองกดนะครับ หุงนะครับ เมนูขึ้นแล้วนะครับ ข้าวสวย ข้าวต้ม นะครับ ทุกเมนูต้องลอง test ให้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ อ่า โอเค ลองอุ่นนะครับ อ่า ไฟเข้าแล้วนะครับ โอเคครับ BenQ Service ครับ อืม ตัวปัญหาคือตัวนี้นะฮะ นี่ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ